กระเป๋า ขวดน้ำ โทรศัพท์ต่อไปเป็นอะไร สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไร
สวัสดีค่ะชื่อเจสค่ะ เรียนที่สารคามค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ จะเข้า ยี่สิบสาม
สารคามคณะอะไรคะ
เรียนคณะเอ่อมนุษย์อิงค่ะ
ว้าว สารคามมาทำอะไรที่ขอนแก่นคะเนี่ย
ก็มาทำงานค่ะ
อ๋อ วันนี้พี่มีคำถามเชามาให้เราเล่น เออ ถ้าตอบถูก พี่ให้เลยคำถามละหนึ่งร้อยบาท เล่นไหมคะ
เล่นค่ะ
โอเค คำถามแรกนะคะ กระเป๋า ขวดน้ำ โทรศัพท์ ต่อไปเป็นอะไร
<laughs> ต้นไม้
ผิด อุ้ยแต่ว่าใกล้เคียงมาก ใกล้เคียงมาก เอาใหม่เอาใหม่ อีกหนึ่งคำถาม อีกหนึ่งคำถาม เสื้อสีดำ เสื้อสีน้ำเงิน เสื้อสีขาว ต่อไปเป็นอะไร
เสื้อสีเทา
ถูก ผิดผิดผิด <laughs> เฉลย ต่อไปเป็นเสื้อสีเหลือง
เสื้อสีเหลือง
เออ งงไหม
งง
เราเรายังไม่เฉลยนะคะ อาจจะแบบปล่อยให้น้องแบบงงงงไปก่อน เออ เสื้อสีเหลืองไง คำถามที่สาม ฟ้าอยู่บนฟ้า คนอยู่ตรงกลาง ถนนอยู่ข้างล่าง ธรรมชาติไม่มีจริง ขวดน้ำอยู่ตรงไหน
ขวดน้ำอยู่บนเก้าอี้
ผิด แต่ว่าใกล้เคียง
อยู่บนฟ้า
ไม่ใช่ ขวดน้ำอยู่บนฟ้า
เอา
ถูก น้องน้องตอบถูกนะคะ
เออ
น้องตอบถูก
เอา
เออเออถูกแล้วเอ้ย
ถูกใช่ไหมคะ
ถูกถูกถูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตอบมาตั้งนานเพิ่งถูกข้อเดียว
ทดลองใหม่ เออ ได้ไปแล้วหนึ่งร้อยบาท น้องได้ไปแล้วหนึ่งร้อยบาทนะคะคำถามที่สี่ ฟ้าอยู่บนฟ้า คนอยู่ตรงกลาง ถนนอยู่ข้างล่าง ธรรมชาติไม่มีจริง แม่บ้านอยู่ไหนคะ
แม่บ้านอยู่ อยู่ที่ทำงาน อยู่บ้าน อยู่พื้น
เอ้ยเออพี่ขี้โกงอ่ะ ไม่ถูก เออ เราจะไม่เฉลยว่าแม่บ้านอยู่ตรงไหนนะคะ ต่อไปคำถามสุดท้ายค่ะ ฟ้าอยู่บนฟ้า คนอยู่ตรงกลาง ถนนอยู่ข้างล่าง ธรรมชาติไม่มีจริง แล้วคุณสำริดอยู่ตรงไหนคะ
อยู่
เออมีมีพายกระซิบ
อยู่บนฟ้า
ผิดค่ะ คุณสำริดอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นไม่ใช่ โอเค น้องตอบไม่ถูกนะคะ ถูกไปคำถามเดียวก็คือรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท เราก็วันนี้พี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกด้วยกันเลยนี่เลยนะคืออะไรรู้ไหม
คุณสำลิด
คุณสำริดคืออะไรคะ
อ่า เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
โอ้โห
เกี่ยวกับเอ่อสตรีใช่ไหม
อุ้ยก็คือ
เคยเห็นค่ะ เคยเห็นอันนี้เคยเห็น
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
คุณสำริดนะคะ เสริมอาหารในร่างกายของคุณผู้หญิงที่กำลังแบบว่าเป็นวันนั้นของเดือน เออ น้องก็จะช่วยแบบว่า ปรับสมดุลในร่างกายของเรา
จริงไหมคะ
จริง ไม่ได้โกหกนะเนี่ย
อุ้ย
คือทุกคนรู้ผู้หญิงใช่ไหมเวลามีปจดก็จะแบบปวดหัว
คือแบบ ใช
หงุดห่งิดปวดท้อง ปวดนั่นปวดนี่ใช่ไหมแต่ถ้าเราได้ลองใช้ตัวเนี้ยก็คือว่าความหงุดหงิดเราก็จะแบบไม่มี
อ๋อ ก็คือจะสมดุล
อาจจะแบบสมดุลเป็นคนปกติ
แบบ ก็คือจะไม่วีนจากที่แบบวีนหนักๆอะไรอย่างงี้
ไม่ขี้เหวี่ยงขี้วีนเออ อะไรแบบนั้น แล้วที่สำคัญนะคะ หาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นวันนี้พี่ให้น้องไปใช้เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอว้าวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออ
M A L A G E N D ค่ะ
จริงเหรอ
เมเมเบลเลเจนด์
อ๋อโอเค <laughs> อาจจะจริงของน้องเขานะคะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้สำคัญเลยโสดไหมโสด
โสดค่ะ สนิทโสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วคนถามล่ะคะโสดไหมคะ
โอ้
สุดยอดเลยพวกเรา
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นตอนเช้า
สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะ